มีพี่แนะนำมานะครับว่าร้านนี้เนี่ยเขายกให้เป็นร้านแหนมเนืองอันดับหนึ่งที่เขาชอบมากินเลยนะครับ อยู่แถวทาวน์อินทาวน์มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ สั่งให้เราเรียบร้อย มีแหนมเนืองนะครับ มีเฝอขนมเบื้องยวนแล้วก็ปากหม้อยวนโอ้โหเต็มโต๊ะไปหมด พอเรากินเข้าไปคำแรกเนี่ยก็เข้าใจเลยว่าทำไมเขายกให้เป็นที่หนึ่งมันอร่อยจริง ๆ นี่หม้อนี้เลยพี่เขาบอกซดก่อนซดก่อนซดเปิดต่อมรับรสนะครับ จวดจวดกำลังดี อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย แล้วกระดูกหมูเนี่ยนะตุ๋นมาแบบเปื่อยละลาย ตามด้วยแหนมเนืองนะครับ น้ำจิ้มที่เนี่ยเด็ดจริง ๆ มี 2 แบบนะครับ แบบผสมถั่วกับแบบไม่ใส่ถั่ว คนละอารมณ์นะครับ อันนึงเนี่ยจะออกรสชาตินัวๆอีกอันนึงเนี่ยสดชื่นสดชื่นนะครับ แล้วเมนูของกินเล่นของเขาเนี่ยนะก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับ ปากหม้อยวนเนี่ยก็ห่อไส้หมูสับมาแบบแน่น ๆ เลย กินกับน้ำจิ้มและนี่อ่ะขนมเบื้องยวนนะครับกรอบๆแล้วราดน้ำจิ้มแครอทและหัวไชเท้าดองนะครับอื้อหือฟินสุดๆ